ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์นะคะ ในช่วงของ
ครับ
iDeaiDo ค่ะ วันนี้นะคะขอเอาใจคุณพ่อ
อืม
หรือว่าคุณพี่ชายหนุ่มๆที่ชอบขับรถ
ทำไม
ครับ
แต่ว่าชอบทำรถบุบชนกระแทกนิดหน่อยก็โวยวาย
คะ อืม
ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ
ครับผม
เพราะว่า iTeen นะคะได้นำอุปกรณ์สุดเก๋ชิ้นนี้นะคะสามารถที่จะซ่อมรถที่เราทำให้บุบให้มันเด้งปึ้งขึ้นมาด้วยตัวเอง
อืม ครับ
จริงเหรอ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ต้องมีรอยบุบนะคะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อืม
ถ้าเล็กมากๆแบบว่าเปิดกระแทกมุมจึ๊กเนี่ยมันอาจจะดึงมันไม่ได้
ไม่ได
ครับ
มันไม่มีแรงพอ
้
อืม
อ๋อเหรอ
มันต้องแบบขนาดประมาณสักแบบเหรียญ5 บาทบ้านเราอะ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเป็นวงกว้างขนาดนี้
อืม เข้าอู่เลยครับถ้าใหญ่ขนาดนั้น
นั่นนะ
ต้องอูดอะค่ะ วิธีการนะคะก็คือว่านี่คืออุปกรณ์ สมมุติว่าพื้นผิวมีรอยบุบนะคะ
อืม
เราเอาตรงนี้นะคะ ไปวางไว้ที่รถยนต์
อืม
ค่ะ
ติดกาวตรงบริเวณนี้ไป
ครับ
อ่าฮะ
ตรงจุดที่มันบุบแล้วก็ไข
ขายตึ๊ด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 
อย่างนี้ปุ๊บพอมันล็อกเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะก็ค่อยๆ1 2 3ดึงมันจะขึ้นมาจากกาวแล้วแรงของการทำกระแทกขึ้นมา
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
หลุดมาเป็นชิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็หลังจากนั้นก็จะเป็น step ทำสีต่อเพราะว่ากาวติดอยู่ที่รถ
ไม่มันเป็นอุปกรณ์แบบว่าเหมือนกับนิดๆหน่อยๆไม่ได้ไปรุนแรงถ้าเกิดคุณบุบหลายจุดคุณไปอู่เถอะแต่ถ้าเกิด
อืม ครับ อืม
เออ
นิดๆหน่อยแบบว่ารู้สึกว่าแบบอยากจะดึงมันขึ้นมาเพราะเราไม่รู้จะเคาะมันยังไง
ครับ
เออ
อืม
ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันต้องทำที่มีความร้อนแบบเหมาะสม
เออ
ครับ
ด้วย
อืม
ค่ะ
นึกออกมาถ้าเกิดมันเย็นเกินไปอาจจะต้องให้พื้นผิวว่ามันมีความอุ่นนิดนึง
อ๋ออ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะ
ครับ
ก็เอาไดร์เป่าผมไปเป่า
อืม
ค่ะ
ตากแดดไว้แป๊บหนึ่งให้มันเหมาะสมแล้วค่อยดึง
สุดยอดมากเลยเลยครับซาร่าครับโทรมาเลยนะครับผมขายได้ประจำ
ไม่ใช่ ไม่ได้ขายของ
ไม่ได้ขายของอันนี้เอาอัปเดตไว้แบบเผื่อว่า
ครับ
มีรอยนิดๆ
ใช
อืม
หน่อยๆไม่อยากจะแบบว่าไปซ่อมอู่เปลืองเงินนี้ก็เป็นประหยัดได้เพราะว่า
่ ค่ะ
ครับ
สามารถซ่อมรอยบุบเล็กๆน้อยๆด้วยตัวเองได้ค่ะ
ครับผม
ชิ้นที่2เนี่ยสำหรับคนที่รักการเดินทางนะคะหลายๆคนเนี่ยเวลาที่แบบขึ้นรถทัวร์ขึ้นเครื่อง
ค่ะ
อืม
บินต้องนอน
ครับ
อืม
ทุกทีก็จะนั่งกันด็อกแดกด็อกแดกคอปวดคอ
โอ้ปวดคอนอนยากด้วย
ใช่ไหมคะ ปวดคอแล้วก็มีหมอนเป็นแบบว่าเกือกม้าตัวยูนอนอย่างนี้
ก็ไม่ค่อยนะบางที
ครับ
แต่บางทีบุคลิกอาจจะไม่ดีเพราะเวลา
มันก็ไม่
อืม
เงยหน้าขึ้นไปประมาณ
ผู้หญิงบางคน
ไม่
สวยมากแต่พอนอนแล้วจบเลยนะครับทุกคนครับแล้วมันเป็นตัวยูอย่างเงี้ย
ไม่ใช่บางทีมันไม่ได้แหงนได้นะบางทีหมอนบางอันอ่ะ
ครับ อืม
มันอย่างเงี้ย
ครับ
ลักษณะการนอนเมื่อถึงเวลาเราพยายามพิงมันก็เหมือนเราเกร็งเกร็งเพื่อที่จะดันอ่ะ
อืม นั่งงอคอ
ถูก
มันไม่ balance อ่ะมัน
หักเลย
ใช
ไม่ใช่ปลาทูแม่กลอง
่
ครับ
ไงที่แบบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
หน้างอคอหักผิดนะคะ
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอนที่เอามาอัปเดตเนี่ยนะคะเป็นหมอนพกพาที่ได้รับการออกแบบมาว่าเวลานอนแล้วเนี่ยมันจะไม่ปวดคอและ
ครับ
จริงเหรอ
มันจะรู้สึกว่าปลอดภัยจริงๆอันนี้เนี่ยเราเป่าลมมันก็จะพับมาเป็นอัน
อืม ครับ อืมอืม
ค่ะ
เล็กๆเนี่ยติดพกพาสะดวกแม็กอันแค่นี้จริงๆแล้ว
อืมพกพาสะดวกนะครับ
ค่ะ
นะพอเป่าปูดปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้
อืม
อ่าฮะ
เวลานอนก็คือสอดไว้ที่ระหว่างคออย่างนี้นะคะแล้วก็นอนแบบนี้
ครับ อืม
อ๋อ
อบอุ่นคือว่าหลายคนเนี่ยต้องการกอดผ้าห่ม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีที่แบบยึดทำให้หลับสนิทขึ้นนะได้
ก็กอดไว้เนาะ
อืม
อารมณ์แบบนี้
อ๋
ครับ
เป็นดีไซน์ของการนำหมอนพกพาที่ไม่ใช่ตัวยูหรือว่าเกือกม้าธรรมดาและนี่ก็คือของสองสิ่งที่บิมนำมาอัปเดตในวันนี้ค่ะ
อ ค่ะ ส่วนอุ้มนะคะก็มีของดีๆมาอัปเดตเช่นเดียวกันค่ะ มาจากร้านโชอิเซะนั่นเองค่ะเป็นรองเท้าแตะคุณผู้ชม
ครับ
คือวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยใช้คำว่าวัยรุ่นอย่างเราคือมักจะเบื่อง่ายๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ อืม
เออ
เจออะไรนิดนึงก็แบบเบื่อแล้ว วันนี้นะคะเป็นของที่มันตอบโจทย์คนขี้เบื่อเลยค่ะเป็นรองเท้าที่เขาแบบโป๊เปลือยมานิดนึง
ครับ อืม
แยกส่วนทุกสิ่ง
แยกส่วนให้และที่สำคัญสีสันจัดจ้านและแยกท็อปปิ้ง
เออ
เราต้องใช้คำว่าท็อปปิ้งค่ะเนี่ยอย่างเช่นแบบของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อืม
ติดได้
ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยก็มาติดเอามา
ครับ
เออ
ติดแบบสมมติว่าวันนี้เรามีพื้นรองเท้าสีชมพูใช่ไหมแล้วเราก็ไปซื้อเนี้ยหูรองเท้าอ่ะสีของมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าชมพูอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ก็ได้โดยใช้พื้นรองเท้าแบบเดิม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เออ
แล้วก็มีหลากหลายไซส์ให้ได้เลือกซื้อ
อืม
เออน่ารักดีนะ
ด้วย อันนี้เป็นสินค้าขายไอเดียอีกหนึ่งอย่างนะผมจะบอกได้เลยว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาจะชอบตกแต่งเอง
อืม ครับ
เออ
ออกแบบเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะไปเที่ยวที่ยูเนียนมอลล์ก็ไปได้ตรงชั้น
อืม
F2
อ่า
หน้าร้านคาราโอเกะลองไปดูได้ค่ะกับร้านโชอิเซะค่ะ
ครับผมขอขอบคุณของที่นำมาอัปเดตครับฝั่งของพี่บีมาจากร้าน Gift Shop Design ครับส่วนรองเท้าสีสันน่ารักทั้งหมดที่เราเห็นนะครับมาจากร้านโชอิเซะนั่นเองครับมาตอนนี้ถึงเวลาเราจะมาย้ำกันอีกทีนี้เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับกับมาม่าแจกล้ำไม่ซ้ำกัน7วัน7อย่างจากตระกูล
ค่ะ ค่ะ
Apple 70วัน70เครื่องครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะเพื่อลุ้นรับแกดเจิตจากตระกูล
ครับ
Apple เนี่ยเหลืออีก2วัน
ค่ะ
ครับ
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หมดแล้วเพราะ
ถูก
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องบอกจันทร์ถึงศุกร์ว่าลุ้นอะไรบอกไปเลยว่าวันนี้วันเสาร์ไปลุ้น
ต้อง อืม
MacBook Pro พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันสุดท้ายไปลุ้น
ครับผม
MacBook Air
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ถ้าอยากจะได้พวก iPod Touch Nano iPhone ตอนนี้หมดอาจารย์
หมดสิทธิ์แล้ว
หมดสิทธิ์แล้
วันนี้จำต้องลุ้น
ว จำต้องเอา
MacBook Pro แล้วก็
ต้องลุ้น
MacBook Air ค่ะ
อย่าลืมด้วยกันนะครับเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ facebook.com/mamaloverfanpage นั่นเองครับแล้วก็ไปตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะครับกับ
ค่ะ
www.mamalover.net นั่นเองครับส่วนตอนนี้ถึงเวลาของคนที่หน้าตาดีที่มากความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now ครับ
So Cool School Now เรามากันที่โรงเรียน Trail International School เพื่อมาตามหาคนหน้าตาดีมีความสามารถกัน วันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแพลนณสอนติลกานนท์เรียนอยู่ที่ Trail International School อยู่เยีย9ครับ ผมเป็นนักกีฬาแบดมินตันของโรงเรียนครับ นักกีฬาในดวงใจของผมก็คือพี่เมย์รัชนกครับส่วนลีลาผมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
หน้าตาดีมีความสามารถตรงคอนเซปต์ของเราแบบนี้ ก็ต้องยกตำแหน่งหนุ่ม So Cool School Now ให้ไปเลยครับ
เหมือนเช่นเคยครับเกริ่นกันก่อนดีกว่านะครับ ช่วงหน้าเรื่องราว iSearch มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะบิมไป search เรื่องราวจากประเทศญี่ปุ่นมาค่ะ เพราะว่าเป็นไอเดียสุดเก๋ที่จะเปลี่ยนสำนักงานให้เป็นแหล่งผลิตอาหารได้ด้วย
โอ
ว้าวแต่ญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวเลยนะเขาจะมีอะไรเก๋ๆตลอด
นี้่ เนาะต้องเก๋อะค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะเป็นเรื่องราวของคนที่รักกีตาร์ค่ะ
ครับ
มีความเก๋ตรงที่เป็นกีตาร์ที่พัฒนามาจากสเก็ตบอร์ด
นี่
ว้าวรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ